ยิงเลเซอร์นะพี่อย่าเอาเข้าหน้าอย่าเอาเข้าหน้า
คือเหมือนแบบพี่ทำอย่างเงี้ยเหมือนพี่แบบ
น้องๆกำลังไปหาน้อง ปืนยาสลบหาย
เอาที่นี่กลับมาก่อน
อุ้ยเชียร์หลัง
เอากูกลับมาทำไมตอนนี้ โอ้ยมันโดนตัวแล้ว
เฮ้ยกู ไม่กูถือถังแก๊สอยู่
จะใส่หาแม่มึงไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมเนี่ยมันเต็มเลยเนี่ย เชียร์
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไอเชียร์ มึงก็โยนดิมึงถือทำ
พี่ทำทำไมวะ
พี่ทำทำไมวะอีโง่ อีโง่
อ้าวตายได้ไงวะ
โดนควยฟาด
พี่ทำทำไมวะ
ขี้กูจัด เอ้ยกูถือมาตั้งนาน